ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ก็เป็นการบรรยาย เรื่อง ทศพิธราชธรรมต่อไปตามเดิม สำหรับอาตมาปีนี้เป็นปีแห่งการบรรยายทศพิธราชธรรม ซึ่ง ดูจะทราบกันทั่วไปอยู่แล้ว การบรรยายครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสอง ของการบรรยายชุดนี้เป็นการจบเรื่อง ทศพิธราชธรรมเป็นธรรมะสำหรับพระราชา เพื่อทำให้มหาชนร้องออกมาว่าพอใจพอใจ คำว่าราชาราชานี่แปลว่าพอใจพอใจ มี ความหมายอย่างไรโดยละเอียดจะได้วิสัชนากันในตอนตอนสุดท้าย และยังเหตุและ ทศพิธราชธรรมยังเป็นธรรมะสำหรับมหาชนดำเนินตามรอยพระยุคลบาท เพื่อเกิดความมีฝามีตัว แล้วก็มีความถูกฝาถูกตัว ถูกกันอย่างยิ่งกว่าฟ้าและดินไปเสียอีก ทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อความมีศีลธรรมสูงสุด เป็นที่ตั้งแห่งความสุขสวัสดีเป็นสันติสุขของบุคคลเป็นสันติภาพของสังคม กระทั่งของโลกในที่สุด วันนี้เป็นการบรรยายครั้งสุดท้ายเป็นการสรุปความ หรือจะเรียกว่าเป็นการแสดงอานิสงส์ก็ได้ มันเป็นเรื่องตามธรรมเนียมอย่างนี้ ใจความที่จะอธิบายกันในวันนี้ก็คือ ลักษณะที่เรียกว่า ธรรมสโมทาน ทศพิธราชธรรมสิบประการนี้ยังมีธรรมสโมทานคือธรรมอื่นๆที่มาสงเคราะห์ลงไปได้ คำว่าสโมทานนี่มันหมายความว่ามันมีคุณค่าร่วมกันเหมือนกันสัมพันธ์กันหรือขยายออกไปได้ โดยที่ยังมีความหมายที่เนื่องกัน อาจจะเรียกร้องมาประกอบเข้าด้วยกัน หรือรวมลงในกันและกันได้อาการอย่างนี้เรียกว่าสโมทาน ธรรมะแต่ละข้อละข้อ มีสโมทานกว้างขวาง เรียกว่ามีเพื่อน ที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นแต่ความหมายอย่างเดียวกันบ้างคล้ายกันบ้างสัมพันธ์กันบ้างจะเรียกรวมกันว่าธรรมะสโมทาน ธรรมะทุกข้อมีธรรมะสโมทานซึ่งควรจะศึกษา หากันโดยละเอียด ข้อนี้มีประโยชน์มากเพราะว่าเป็นการมองที่ลึกซึ้งไม่มองแต่ผิวเผินส่งไปส่งมา อย่างเดียวดุ้นเดียวแต่มองลึกลงไปถึงกับว่ามันสัมพันธ์กันกับอันอื่นอย่างไร มีอันอื่นที่ใช้แทนกันได้อย่างไรเนื่องกันอย่างไรดังที่กล่าวแล้วจะได้วินิจฉัยไปตามลำดับ คำว่าทานทาน ตัวหนังสือหมายถึงการให้ ไอ้ของที่ให้ก็เรียกว่าทานได้เหมือนกัน แต่คำว่าทานใน ข้อนี้ หมายถึงการให้ทางวัตถุ เป็นการแบ่งปันของผู้ไม่เห็นแก่ตัว ไม่ใช่เป็นการลงทุนค้าเหมือนที่ทำกันอยู่โดยมาก แต่เป็นการลดความเห็นแก่ตัว ด้วยการแบ่งปันออกไป แบ่งปันวัตถุก็ได้ ก็เรียกว่าวัตถุทานนี่ก็เป็นธรรมะสมุทาน แบ่งปันวิชาความรู้ก็ได้นี่ก็เป็นธรรมะสมุทาน แบ่งปันความดี แบ่งปันความสุข แล้วก็แบ่งปันทุกอย่างที่สามารถจะแบ่งปันกันได้ เรียกว่าธรรมะสมุทานเอามาลงรวมกัน ได้ เอามารวมลงกันได้ในคำว่าทาน ทานจึงมีความหมาย กว้างขวาง สำหรับคำว่าศีล คำว่าศีลนี่ตัวหนังสือแปลว่าปกติ ภาวะแห่งความปกติ เหตุแห่งปกติก็ได้ คำว่าศีล หมายความไปได้ถึงอภัยทาน ไม่ ทำสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยให้เกิดแต่ให้เกิดความสงบ ก็เรียกอภัยทานได้ ให้ความสงบ ทำความสงบให้เกิดขึ้นก็เรียกว่าศีลได้ เป็นความสงบทั้งทางกาย และทั้ง ทางวัตถุ เป็นปกติภาวะแล้วก็เรียกว่าศีลทั้งนั้น แม้มูลเหตุ ให้เกิดปกติภาวะ ก็เรียกว่าศีลได้ นี่คือธรรมสโมทานของสิ่งที่เรียกว่าศีล ความปกติภาวะแห่งความปกติต้นเหตุที่ให้เกิดภาวะแห่งความปกติ ปกติถึงที่สุดก็คือพระนิพพานนั่นแหละปกติถึงที่สุด แต่เราไม่เรียกกัน ทีนี้ก็มาถึงคำว่าปริจาคะบริจาค นี่เป็นการให้ทานในทางนามธรรมจะเป็นภายใน ทานะให้ทานทางวัตถุเป็นภายนอกปริจาคะให้ทานทางนามธรรมและเป็นภายใน ไม่ต้องมีตัวผู้รับก็ได้ ถ้าเป็นการสละสิ่งไม่ควรมีอยู่ในจิตใจก็ไม่มีใครอยากรับ แต่ว่าคำว่าบริจาคนี่ก็ยังหมายถึงการให้ ในความหมายทางนามธรรม ซึ่งอาจจะซ้ำกับคำว่าทานตามธรรมดาก็มี เช่นการให้อภัยทานนี่ก็เป็นการบริจาคอย่างหนึ่ง ให้อภัยไม่ถือโกรธไม่ถือโทษไม่ไม่ทำอะไรเกิดเป็นโทษเป็นพิษขึ้นมา ก็เป็นทางนามธรรม บริจาคสิ่งที่เป็นภัยเป็นอันตรายออกไปเสีย สูงขึ้นไปจนถึงกับให้ชีวิตเป็นทาน นี่ก็ชีวิตทานให้ชีวิตเป็นทานเพื่อประโยชน์อันคุ้มกันและเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น ตามความหมายของ อุดมคติของพระโพธิสัตว์ แล้วยังจะกล่าวไปได้อีกว่ามันเป็นการให้ อัตตาทาน ให้อัตตาให้ตัวกูให้ของกู ออกไปเสีย เลยเป็นอุตตมทานนี่คืออุดมทานอันสูงสุดนี่บริจาค มีความหมายสูงสุดมีธรรมสโมทาน บางอย่างบางประการอีกหลายชื่อ ทีนี้ก็มาถึง ข้อว่าอาชวะ ความซื่อตรง ศีลก็เป็นความซื่อตรง เป็นธรรมสโมทานของอาชวะได้ สัจจะก็หมายถึงความซื่อตรง คำนี้ก็เป็นธรรมสโมทานของอาชวะได้ ยังมีสัจจะสมุฏฐานธรรมมีประการต่างๆที่เป็นเหตุให้เกิดสัจจะ นี่ก็เป็นธรรมสโมทาน หิริและโอตตัปปะ นี่ก็เป็นความตรง เป็นความซื่อตรง ต่อคุณธรรมต่อความเป็นมนุษย์ จึงได้เกิดละอายแก่บาปเกลียดกลัวบาป เป็นความซื่อตรง ที่ละเอียดอ่อนในภายในในทางนามธรรม แม้นี่ก็เป็นธรรมะสมุทาน ทีนี้ก็มาถึงข้อ ตปะ หรือตบะในภาษาไทย โอ้ ทีนี้ก็มาถึงข้อมัทวะมัทวะ ความอ่อนโยน ศีล ก็เป็นความอ่อนโยน โสรัจจะความสงบเสงี่ยมก็เป็นความอ่อนโยน เป็นธรรมะสมุทฐานของมัทวะ กตัญญูกตเวทีนี่ก็เพราะจิตใจอ่อนโยนจึงรู้สึกกตัญญู จึงมีความคิดที่จะกระทำตอบแทนเป็นกตเวที เป็นความอ่อนโยนแห่งจิตใจคนกระด้างแล้วไม่มีกตัญญูแล้วก็ไม่เคยทำกตเวที ความอ่อนโยนเป็นเหตุให้ ระลึกนึกถึงพระคุณของผู้ที่เป็นบุพการี ที่ดูไปอีกทางหนึ่งทิศทางหนึ่งก็ทำมีความอ่อนโยนแล้วก็ถ่อมตัว ก็ไม่กระด้างด้วยทิฏฐิไม่กระด้างด้วยมานะ มันเป็นการลด อหังการมมังการลดอหังการ ตัวกูตัวกูที่เดือดจัดขึ้นมา จะเรียกว่าอหังการทานการให้ไปเสีย ซึ่งอหังการสลัดออกไปเสียซึ่งอหังการ มันจะทำได้ก็เพราะมีความอ่อนโยนหรือในตัวความอ่อนโยนมีการให้ ซึ่งอหังการ แล้วจะนำมาซึ่งสมานัตตา ความมีตนอันเสมอกัน ถ้าไม่มีความอ่อนโยนถ้าไม่มีความอ่อนโยน มันก็จะมีสมัตสมานัตตาไม่ได้ ความอ่อนโยนนี่เป็นผลของสมาธิ มีสมาธิ และจิตใจก็จะอ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงาน ดังที่กล่าวอยู่ในพระบาลีทั่วไป จิตใจที่เป็นสมาธิละเอียดอ่อนนั่นละเอียดอ่อนอย่างยิ่งสำหรับจะน้อมไปสู่วิปัสสนาญาณอันสูงขึ้นไปตามลำดับ ถ้าไม่มีความละเอียดอ่อนและน้อมไปสู่วิปัสสนาญาณไม่ได้ ความอ่อนโยนเป็นผล ของสมาธิ และกระทั่งว่าเป็นผลของปัญญา มีปัญญามีความรู้สึก ลึกซึ้ง จึงจะมี ความอ่อนโยน ยิ่งมีปัญญาลึกซึ้งเท่าไรก็จะยิ่งมีความอ่อนโยนมากเท่านั้นแม้นี่ก็เป็นธรรมสมุทาน ของสิ่งที่เรียกว่ามัทวะ ที่นี้ก็มาถึงข้อที่เรียกว่า ตปะ หรือตบะ ในภาษาไทย ต้องนึกถึงขันติ ก่อนสิ่งอื่นทั้งหมด ดังบาลีว่าขันติปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งหมายความว่าขันติเป็นตบะอย่างยิ่งขันติก็คือตบะนั่นเอง ตบะแปลว่าเผา เหมือนกับไฟเผาให้หมดไป เผาอะไร นี่ก็เผากิเลส เมื่อเอากิเลสใส่เข้ากับตบะหรือเอาตบะใส่กับกับกิเลสตบะก็เผากิเลส ตลอดไปถึงความเสนียดจันไรใดๆก็เผาถูกเผาไปความชั่วก็ถูกเผาความทุกข์ก็ถูกเผา มูลเหตุแห่งความทุกข์ ก็ถูกเผาเนี่ยตบะ ทำหน้าที่ กว้างขวางอย่างนี้ ด้วยดีจะบัญญัติได้ว่า ศีลก็เผาไปตามแบบศีลสมาธิก็เผาไปตามแบบสมาธิปัญญาก็เผาไปตามแบบปัญญา เผาศีลก็เผาโทษต่ำๆ สมาธิก็เผาโทษที่สูงขึ้นไปปัญญาก็เผาโทษ ที่สูงสุด มันอบด้วยความร้อน เอาความร้อนไปอบกับสิ่งใดมันก็เผาสิ่งนั้นยิ่งร้อนมากก็เผามากตบะจึงคือความเผา เป็นการเผาอยู่ในรูปแบบต่างๆ จึงมีธรรมสมุทานหลายอย่างดังนี้ ทีนี้ก็มาถึงคำว่าอาโกธะคือความไม่โกรธ ศีลนั่นก็คือความไม่โกรธ อภัยทานที่กล่าวแล้วก็เป็นธรรมสมุทานของอโกธะ เมตตากรุณานี่ก็เป็นธรรมสมุทานของอโกธะ เป็นเพื่อนเป็นเกลอเป็นสิ่งที่รวมกัน ได้เข้า ผสมกันได้กับอโกธะ เมื่อในขณะแห่งสมาธิมันก็ไม่มีความกำเริบแห่งจิต มันก็เป็นอโกธะ ระงับนิสัยแห่งความพลุนพลัน นี่ตัว ประโยชน์ของอโกธะ ความพลุนพลันซึ่งมีกันแทบทุกผู้ทุกนาม บันดาลโทสะแล้วก็ทำอันตรายทำความวินาศได้ นี่ระงับความพลุนพลันนั่นแหละคืออโกธะ ทีนี้ก็อหิงสาอหิงสา ไม่เบียดเบียนศีลก็เป็นอหิงสาอภัยทานก็เป็นอหิงสาเวรทาน เลิกเวรเลิกความจองเวรเลิกอะไรเสียก็เป็นอหิง อวิหิงสา ทาน เป็นการให้ ให้ผลสูงสุดคือผลของ พระนิพพานก็ว่าได้ เมื่อไม่มี การเบียดเบียนก็เป็นพระนิพพานนิพพานเป็นความไม่เบียดเบียนอย่างยิ่ง เป็นสมาธิ ก็ไม่เบียดเบียนเป็นเมตตาก็ไม่เบียดเบียน นี่เรียกว่าเป็น ธรรมสมุทฐานของคำว่าอหิงสา ทีนี้ก็มาถึงคำว่า ขันติ คำนี้แปลว่าความอดทน ก็ได้แปลว่าความสมควรก็ได้ มันเป็น แทนกันได้จึงเป็นธรรมะสมุทฐาน ถ้าไม่อดทน ก็ไม่มีความสมควรที่จะบรรลุผล การบรรลุผลก็มีมูลมาจากความอดทนหรือเป็นตัวความอดทน ปัจจัยแห่งความสมควรบรรลุมรรคผลนั่นแหละคือตัวขันติที่แท้จริง ช่วยมีศีลช่วยมีสมาธิ แล้วก็เป็น โอกาสให้เกิดสติสัมปชัญญะ ถ้าไม่มีการอดทนก็ไม่มีโอกาสที่จะเกิดสติสัมปชัญญะ จึงถือว่าเป็นธรรมสมุทฐานของขันติ ในที่สุดก็มาถึงคำว่าอวิโรธนะไม่วิรุธไม่พิรุธไม่ผิดวิปริต ธรรมะข้อนี้เป็นปัญญาเป็นระดับปัญญาเป็นปัญญาสิกขา เป็นตัวสัมมาทิฏฐิ ในความหมายกว้างขวางที่สุดเพราะว่าถ้ามี สัมมาทิฏฐิแล้วจะไม่มีอะไรพิรุธและวิปริต สมาธิ ก็เป็น ความไม่ พิรุธ วิปริต ภาวะแห่งความเป็นอสังขตะของพระนิพพานก็เป็นอวิโรธนะคือไม่วิรุธไม่พิรุธอย่างยิ่ง ภาวะแห่งอสังขตธรรมปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้มันจึงไม่พิรุธ สมตะสิบประการนั่นแหละ เป็นลักษณะแห่งความไม่ พิรุธไม่วิปริต สามารถปิดกั้นโทษได้โดยรอบด้าน กระทั่งเป็นสมาบัติเป็นนิโรธสมาบัตินั่นคือความไม่พิรุธอย่างยิ่ง ทั้งหมดนี้คือธรรมสโมทานคือธรรมต่างๆที่สงเคราะห์ลงได้ ใน ทศพิธราชธรรมสิบประการ ที่นี้ก็จะได้บรรยายวินิจฉัยกันถึงประโยชน์ ของทศพิธราชธรรม ในแง่ของรัฐประศาสโนบาย ทั้งแก่ฝ่ายผู้ปกครองและฝ่ายผู้ถูกปกครอง ผู้ที่ทำหน้าที่ ปกครอง แม้จะไม่เรียกว่าพระราชามหากษัตริย์ ก็ยังมีความหมายเดียวกันจึงใช้คำว่าผู้ ปกครองฝ่ายผู้ปกครอง รวมไปถึงผู้ถูกปกครอง สิ่งที่เรียกว่าทานเนี่ยสร้างความ สวามิภักดิ์จงรักภักดีความผูกพันกตัญญูกตเวที เป็นฐานรองรับให้เกิดการสนองความประสงค์ได้แม้เอาชีวิตเข้าแลก นี่ประโยชน์แก่รัฐประศาสโนบาย ศีลสร้างความเคารพความไว้วางใจการ ฝากกายถวายชีวิต นี่เป็นประโยชน์แก่รัฐประศาสโนบาย เป็นบันไดแห่งสวรรค์เป็นบันไดแห่งนิพพุติความเย็นในปัจจุบันกระทั่งถึงพระนิพพาน บริจาคนั้นสร้างความเคารพความรัก สร้างความเลื่อมใส ให้นึกอยากจะเอาอย่าง การดำรง อยู่ได้แห่งหมู่คณะนั้นต้องอาศัยการบริจาค ทุกอย่างที่ควรบริจาค อาชวะ นั่น มีประโยชน์ในการประสานสังคมดิ่งลงสู่จุดหมาย สร้างความเคารพบูชาความไว้วางใจความรักใคร่สวามิภักดิ์เช่นเดียวกัน มัทวะคือความรักใคร่ความสนิทสนมดูดดื่ม กระทั่งว่าเป็นโสรัจจะเป็นความเสงี่ยมงาม ถ้าไม่ผูกพันเป็นกันเองเป็นสามัคคีอันแน่นแฟ้น จะเล็งถึงความไม่กระด้างในทางการเมือง มีนโยบายทางการเมืองที่เป็นมัทวะคืออ่อนโยนนิ่มนวลก็จะไม่มีอะไรผิดพลาด ในเมื่อจะต้องกระทำการเกี่ยวเนื่องกับมหาอำนาจที่เหนือกว่า และไม่ต้องเสียใจในภายหลัง ตบะ การ เผาผลาญนั่น มี อำนาจทำให้เกรงขามโดยไม่ต้องใช้อาชญา การใช้อาชญานั่นยังไม่สำเร็จ ประโยชน์เท่ากับ เกรงขามโดยไม่ต้องใช้อาชอาชญาถ้ามีตบะแล้วก็ไม่ต้องใช้ อาชญาแต่โดยมากไม่ค่อยรู้จักใช้ซึ่ง คนส่วนมากไม่ชอบใช้ก็ได้ รากฐานของความจงรักสวามิภักดิ์ความพร้อมเพรียงแห่งความสามัคคีเหล่านี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าตบะ หรือตบะเดชะ สำหรับอโกธะความไม่โกรธนั่นเป็นความไม่พลุนพลัน โดยเฉพาะในทางการเมืองการ เศรษฐกิจอะไรเป็นต้นก็ตามไม่มี ความพลุนพลัน ไม่ต้องเสียใจทีหลังนั่นแหละ สร้างความรักใคร่ความไว้วางใจสมานสามัคคีมีมิตรภาพ อวิหิงสา ความไม่เบียดเบียนสร้างความรัก สร้างทั่วไปสร้างทั้งภายในสร้างทั้งภายนอก ในทางในประเทศหรือนอกประเทศ สามารถจะสร้างความรักและมิตรภาพ เป็นการไม่กระทบกระทั่งในรอบด้านและตลอดกาล ขันติขันติห้ามกันความพลุนพลันพลุนพลันในทุกอย่าง พลุนพลันทางการเมืองการบ้านการอะไรก็ตาม ไม่ทำให้เกิดอคติใดๆเพราะอดทนได้สร้างความเคารพความเกรงใจความไว้วางใจสมัครสมานสามัคคี อวิโรธนะปิดกั้นความผิดพลาดโดยประการทั้งปวงดังกล่าวแล้วไม่มีอะไรพิรุธแล้วก็ไม่มีความผิดพลาด ปิดกั้นรูรั่วรอบด้าน ปิดกั้นอุปสรรคทั้งปวงส่งเสริมทุกอย่างที่จำเป็นแก่ความก้าวหน้า หรือแม้ที่สุดแต่ราชยภาวะความเป็นพระราชามหากษัตริย์ ทางการเมืองก็สนับสนุน ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีระหว่างบุคคลและคณะ นี่แหละคือประโยชน์ทางรัฐประศาสโนบายของทศพิธราชธรรม อานิสงส์อื่นๆยังมีอีกมากมาย แม้ในการสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี้ก็ต้องสร้างด้วยคุณธรรมเหล่านี้จะแก้ปัญหาได้รอบด้าน แผ่นดินทองต้องสร้างด้วยแผ่นดินธรรม มีแผ่นดินธรรมแล้วแผ่นดินทองก็มาเอง สามารถจะสร้างโลกแห่งพระศรีอาริยเมตไตร หรือธรรมิกะสังคมนิยมได้โดยธรรมะเหล่านี้ สร้างภาวะแห่งการร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันในโลก เป็นฟ้าและดินที่ถูกฟ้าถูกตัวยิ่งกว่าฟ้าดินตามธรรมดาเป็นหัวใจของสันติสุขและสันติภาพ ที่นี้ก็อยากจะอธิบายคำว่าราชาราชาที่มีความหมายว่าพอใจในพระบาลีเล่าเรื่อง มนุษย์รู้จักสมมติหัวหน้าขึ้นปกครอง จนได้เกิดความพอใจในการเป็นอยู่ ทุกคนก็หลุดปากออกมาราชาราชาราชาแปลว่าความพอใจ มันเป็น ศัพท์ที่มีรากศัพท์ ว่าพอใจพอใจ ควรจะสนใจว่าให้ดี แต่มีคำบางคำที่จะต้องเข้าใจไว้ด้วยว่า มีความหมายต่างกันไป คือคำว่าราชัญญะ ราชัญญะหมายถึง พระราชาที่ยังไม่ได้รับมุรธาภิเษกได้รับสมมติเป็นพระราชา แต่ยังไม่ได้รับมุรธาภิเษกหรือเป็นราชาประเทศราชเป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งประเทศราชอย่างนี้เรียกว่าราชัญญะ อย่าเอามาปนกับคำว่า ราชาดูเหมือนมีคน เอามาใช้ปนๆกันอยู่ซึ่งเข้าใจว่าไม่ถูก ราชัญญะไม่ได้รับราชาภิไม่ได้รับมุรธาภิเษก หรือพิธีสมมติตามแบบฉบับ ราชานี่มาจากมูลศัพท์ว่าราชะราชะ ซึ่งออกมาเป็นศัพท์ว่าราคะ นี่ฟังแล้วก็จะตกใจ เพราะเรารู้จักกันแต่ว่าราคะในแง่ของกิเลส ราคะ ที่ไม่เป็นกิเลสก็มีในบาลีสังยุตตนิกายเรียกว่าฉันทราคะคือผู้ใหญ่บ้าน มีฉันทราคะในลูกบ้าน ลูกบ้านมีความวิบัติฉิบหายนายบ้านก็เสียใจแทบจะตายเอง นี่เรียกว่าฉันทราคะของนายบ้านซึ่งมีต่อลูกบ้าน ในราราคะราคะไม่ได้หมายถึงกิเลสตัณหาที่น่าเกลียดเสมอไป ยังมีบาลีว่าราคะ รัตตะยินดีด้วยราคะ ยินดีในแก้วแหวนเงินทอง ราคะรัตตามณิกุลเดเลสุ ในแก้วแหวนเงินทองนี่ก็เรียกว่าราคะรัตตะ นี่ไม่ได้หมายถึงกิเลสโดยตรง เราจะต้องรู้คำว่าระราชะคือยินดียินดีด้วยกิเลสก็มี โดยไม่ใช่กิเลสก็มีด้วยความถูกต้องก็มีเรียกว่าราคะ นั่นแม้ว่าคำว่าราชาจะมีมูลธาตุอันเดียวกันกับคำว่าราคะ ก็ไม่ขัดข้องอะไรกันเพราะหมายถึงกำหนัดยินดีในทางที่ถูกต้อง และอยากจะนึกถึงคำว่าราชาคณะพระราชาคณะผู้ทำงานร่วมคณะกับพระราชาในการ ทำสันติสุขให้เกิดขึ้นในบ้านในเมืองพระราชาต้องการผู้ช่วย จึงตั้งพระเจ้าพระสงฆ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะ ร่วม การงานในการบำเพ็ญสันติสุข หรือถ้าราชการราชการงานของพระราชาก็ต้องทำให้มหาชนร้องออกมาว่าพอใจเช่นเดียวกับพระราชา คำว่าราชปณิธานปณิธาน ของพระราชาก็คือปณิธานของผู้ที่ตั้งใจจะทำให้มหาชนร้องออกมาว่าพอใจ ราชูปถัมภ์ราชูปถัมภ์นี่ก็หมายถึงอุปถัมภ์ของ พระราชาจากพระราชามีความมุ่งหมายจะสร้างความพอใจ ราชานุเคราะห์อนุเคราะห์จากพระราชาก็อนุเคราะห์ให้ได้รับความพอใจ คำว่าราชาราชาจึงแปลว่าพอใจพอใจ มีรากศัพท์อันเดียวกับคำว่าราคะ แต่ใช้ไปในทางที่ถูกต้องที่มีสติปัญญา เป็นอันว่าพระราชาคือผู้ที่ ทำให้ผู้อื่นร้องออกมาว่าพอใจพอใจ ให้เกิดความมีฝามีตัวระหว่างพระราชากับมหาชน จะเรียกว่าเป็นฟ้าและดินที่ถูกฟ้าถูกตัวยิ่งกว่าฟ้าและดินตามธรรมดา ควรเป็นที่สนใจของผู้ปกครองและผู้ถูกปกครอง จะมีนามว่าพระราชาหรือประธานาธิบดีหรือ อะไรก็แล้วแต่จะเรียกถ้ามีหน้าที่ปกครองแล้วต้องประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรมจึงจะมีผลโดยสมบูรณ์ หวังว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายจะได้เข้าใจความหมายแห่งทศพิธราชธรรม และพยายามดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภาร อันเป็นที่หวังแห่งเราทั้งหลายแล้ว ดำเนินตามให้มีฝามีตัวที่ถูกต้องยิ่ง ถูกต้องแก่กันและกันยิ่งกว่าฟ้าและดินดังที่กล่าวแล้วเถิด แล้วก็จะได้ตั้งอยู่ในความถูกต้อง แห่งหน้าที่การงานในอุดมคติของความเป็นมนุษย์มีความสุขอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ